นี่เอามาจากมาด้วย
เป็นยังไงบ้างคะ เสร็จยังคะ แล้วเสร็จยังอะคะพี่อิด เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราติดยังไม่เสร็จค่ะเหลือติดพรมด้วยค่ะ
วันเชียร์ต่อยตรงนี้
เดี๋ยวเรามา
มีคนใช่ไหม
ใช่จ้ะนี่พรม ห้าดี เดี๋ยวแพรแกะให้แป๊บนึงนะ อันนี้คิวกันศาสตร์กำลังติดคิวกันศาสตร์อยู่
เดี๋ยวที่ผมอ่ะ ผมห้าดี เอายางออกหมดเอาของออกหมดเลย
สีสวยเวอร์สีเดียวกันเลย อ่ะ ชึบ นี่ค่ะ ใส่เลยก็ได้ค่ะ โอเคมา สีสวย โอ้โหคุมโทนเวอร์สีเหมือนไอ้นี่เลยอะ เหมือน Transformer เหมือน Bumblebee เลย แบบสีดำเหลือง เดี๋ยวไปดูว่าแต่งอะไรบ้าง ยังติดพรมอยู่นะคะ สวัสดีค่ะพบกับเซลล์แพรซูซูกิ เอ พี วาย นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิว Swift เออ Celerio GX นะคะ แบบงานสีงาน art สีเหลืองดำที่ create ออกมาแบบคุมโทนสุดๆ เน้นโทนเป็นแบบว่าสีเหลืองแล้วก็สีดำอย่างลงตัวมากๆ มาดูกัน อ่าด้านหน้าของคันนี้ที่เตรียมส่งมอบอย่างที่เราเห็นเลย น่าจะเป็นตัวชุดแต่งที่โดดเด่นนั่นเป็นงานของ Santo ตัวนี้ถ้าบอกแล้วงานการติดชุดแต่งเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันดูคมขึ้นตัว body รถเนี่ยดูแบบดูกว้างขึ้น อีกหนึ่งสิ่งนะคะก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ที่ตัดตัวสีดำคาดลงมาให้ดูถ้าติดถ้าเป็นแบบสีเรียบๆเนี่ยรถอาจจะดูทื่อเกินไป แล้วลูกค้า create มาเป็นสติกเกอร์สีดำที่ทำเป็นสัญลักษณ์อ่าเลขอะไรเลขอะไรเลขแปดนะคะไม่ใช่ <laughs> ใช่เลขแปดจะแหละแต่ลูกค้าจริงๆอะสื่อเป็น infinity นะคะหมายความว่ารวยไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย เป็น <laughs> เครื่องหมาย infinity อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้รถคันนี้ดูแบบแข็งแกร่งแบบว่ายิ่งขึ้นไปอีกนั่นก็เป็นงาน rack ของ วี อาร์ เค งาน rack ตัวนี้จะเป็นแบบตะแกรงนะคะที่สามารถรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโล เลยทีเดียว นี่เลยความสวยงามก็จะเป็น ตัวสีดำด้านซึ่งหลังคาเขาเป็นตัวสีดำก็จะตัดโทนได้ลงตัวมากๆในส่วนของภายใน ก็จะถูก create ออกมาเป็นในส่วนของตัวเบาะหนังที่ create ออกมาเป็นโทนสีดำเหลือง นะ สีดำเหลืองนะคะ ตัวเบาะเนี่ยเป็นสีดำเดินดิ้นได้ด้วยสีเหลือง ซึ่งตัวพรมที่เราสั่งออกมาพรม ห้าดี เนี่ยที่สั่งมาก็จะเป็นสีออกเหลืองดำเช่นกัน ถ้าติดตั้งเสร็จก็คือสวย อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะนำเสนอเลยสำหรับหลายๆท่านเนี่ยกำลังเป็นกังวลอยู่ว่าบางคนจะชินในการแบบขับรถแล้ววางแขนใช่ไหม ปัญหานี้จะหมดไปเพราะว่าเราสามารถติดตั้ง ตัวที่วางแขนได้ แบบนี้ เห็นไหมอ่ะ ก็จะแบบนี้นะคะ ก็จะมีที่วางแขนแบบนี้ ตัวนี้ก็สามารถแบบเป็นกล่องเก็บของได้นะคะ นี่เลย ประมาณนี้ เพราะว่าแพรเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องนี้มากว่าแบบติดในการแบบเออขับรถแล้ววางแขนอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราสามารถแก้ได้ อ่า ในส่วนของด้านหลัง คันนี้เพิ่มความปลอดภัยโดยการติดเซ็นเซอร์นะคะเซ็นเซอร์ถอย ถ้าเวลาเราถอยเนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือน ถ้าเกิดใกล้จะชนอะไรสักอย่างก็จะมีเสียงดังตืดๆอย่างนี้ แล้วก็มีกล้องมองหลัง กล้องถอยหลังนะ เพราะว่าคันนี้ เราติดกล้องถอยหลังเพิ่มก็สามารถ ดูจากด้านหลังได้เลย ในส่วนของตัวชุดแต่ง ของเซตนี้ก็จะเป็นงาน Santo วี หนึ่ง นะคะ เป็นงานท่อหลอกท่อคู่แบบนี้เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ทีมแบบว่าทีมเราก็ทีมช่างกำลังแบบตรวจเช็คความเรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้แล้ว เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้แพรจะมารีวิวอีกรอบนึงแล้วก็จะอาจจะพาแบบว่ามาดูเจ้าของรถว่าเป็นยังไงบ้างแบบแต่งออกมาแล้วก็ทำไมถึงเลือกแต่งแบบนี้นะเดี๋ยวมาเราเราฟังพรุ่งนี้นะอันนี้ก็เดี๋ยวแพรขออนุญาตไปดูความเรียบร้อยก่อนว่า เอ่อ list รายการที่ลูกค้าเนี่ย request มาในเรื่องของการแต่งเนี่ยเป็นยังไงครบไหมอะไรเงี้ยก่อนจะส่งมอบนะคะเราก็จะเช็ค recheck อีกรอบหนึ่งก่อนก่อนที่ลูกค้าจะรับรถจริงเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ มันจะเหมือนแท็บเล็ตเลยค่ะเหมือนแบบเหมือนจอ Android เราเลย อ่ะ
เดี๋ยวมาดูกับกล้องอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลูกค้ากลับไปดูหน้า home ค่ะ ได้ไหมแล้วก็สไลด์แล้วก็ตรงสี่เหลี่ยมนั้นนะอ่ะนั่นแหละค่ะ จ้ะ แล้วก็ เลื่อนค่ะ
ตั้งอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะจะเป็นตัว Traffic Safety ตัว อ่าฮะ นี่อันนี้ก็เพจไม่ใส่เมมเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้ารอ